สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูวัวกันนะครับวัวตัวปลอมอยู่นี่นะครับมาเจอกับวัวตัวจริงนี่ดูนะครับเป็นยังไง นี่นะครับวัวตัวปลอมอันนี้คือฝาแฝดนะครับเนี่ย ดูสิหน้าตาเหมือนกันเลยกำลังวัยหนุ่มๆเลยนะเนี่ยกำลังจะแตกหนุ่มแล้วเนี่ย ดู ยังไงเดี๋ยวเราจะลองเอาวัววิ่งนะครับดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ลองเอาวัววิ่งใกล้ๆนะครับ
ตัวนี้กินในตัวใหญ่
นี่ นะฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น วัววิ่งแล้ว นี่เป็นไง โอ้โหวัวมาแล้ว โอ้โหค่อยๆเดินไปอ้าวรู้สึกว่าจะจำกันไม่ได้แน่นอนเลยนี่อันนี้คือแม่วัว อันนี้เป็นวัวตัวสีขาวไงครับก็เลยจำกันไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวเราลองวิ่งย้อนกลับไปดูซิแล้วก็เอาควายวิ่งไปด้วย นะ งงครับงงอ้าว วัวฐานหลุด ควายวิ่งก็พอ ทีนี้ครับเราลองไปหาควายบ้างไป ควายจะอยู่ทางโน้นนี่ อันนี้วัวสีดำ อันนี้คือควายนะครับ ควายเผือกอยู่ข้างหลังอันนี้ถูกผูกไว้ ควายเผือก จำกันได้ไหมอันนี้ควายดำ โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย